ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EstLenRai กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาให้ดู มันเป็นของขวัญที่ผมได้รับจากคุณผู้ชมทุกคนที่ให้กำลังใจโดยการสนับสนุนติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของผม โดยเฉพาะผู้ที่ติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มันเป็นอะไรอ่ะ ก็แทนเนี่ย จดหมายจาก AdSense ครับ มันคือจดหมายจาก AdSense ซึ่งมันมีไว้ทำอะไร ด้านหลังก็จะประมาณนี้ มันมีไว้เปิดการสร้างไม่ได้ใช่เปิดการสร้างรายได้ การสร้างรายได้จะเปิดตอนเมื่อถึง 1,000 อยู่แล้ว เป็นการยืนยันการรับรายได้นะครับ เป็นการยืนยันการรับรายได้ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็จะมีที่อยู่ส่งมาจาก โอ้โห มาไกลมาก มาเลเซีย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของเราก็ชื่อที่อยู่ แล้วก็ปัจจุบันใส่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น TH Thailand เป็นรหัสอะไรสักอย่างนึงด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค มาเริ่มแกะเลย ขออนุญาตไม่อธิบายข้างในขณะแกะนะครับ ผมได้มาช่วงไหนอ่ะ ตั้งแต่ผมกดรับจดหมายฉบับนี้ไปวันที่ 3 แล้วก็ได้รับวันที่ 29 ก็กี่วันนับดูกัน ติ้งต่อง แล้วที่สำคัญผมถือว่ามันเร็วมากเลยอะไวมากเลยนะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงโควิด -19 อยู่ แต่ก็มาได้ไวขนาดนี้ โอเค มาแกะกันเลย โอ้โห ชื่อ Google AdSense นะครับ แกะเรียบร้อย แพมแพมออกมาครับทางซ้ายก็เป็นคล้ายๆแบบคาร์บอนหรือเปล่าปิดข้อความอีกฝั่งหนึ่งไว้นั่นเองครับ ก็รายละเอียดก็จะมี นี่ครับ Google AdSense หมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลวงเล็บพินใน Google AdSense ของคุณนั่นเองครับ ก็จะมีข้อความบอกว่าขอต้อนรับเข้าสู่ Google AdSense โปรดทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เพื่อให้เราสามารถช่วยชำระเงินไปยังบัญชีของคุณได้ เห็นไหม นี่ครับ ผมได้มาก็เพราะกำลังใจจากท่านผู้ชมทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากอะแบบรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มกับมันมากครับ ซึ่งก่อนที่เราจะได้ตัวนี้มาเราก็ต้องมีอะไรนะ ผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปแล้วก็ การรับชม 4,000 ชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็คุณต้องสร้างรายได้อย่างน้อยมันตี10 เหรียญน่ะตีเป็นเงินน่าจะประมาณผมตีให้เป็น350 บาทแล้วกันนะครับถึงคุณจะได้ทำเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะทำเรื่องรับจดหมาย Google AdSense มานะครับแล้ว พิมพ์ที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยครับให้เอาไปกรอกที่ Google AdSense แล้ว Google AdSense มันก็จะ ลิงก์กับช่อง YouTube ของคุณหรือไม่ก็ Google AdSense เนี่ยถ้าผมอธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือ Google AdSense เป็นการรับค่าโฆษณาหมายถึงว่ารับจากคุณมีร้านหรือว่ามีเว็บไซต์หรือว่ามีช่อง YouTube ใช่ไหมครับถ้า Google AdSense เอาโฆษณาไปลงไม่ใช่สิถ้า Google เอาโฆษณาไปลงคุณก็จะได้รับตังค์เป็น Google AdSense กลับมาก็คือ AdSense เอาไว้รับตังค์ในส่วนของค่าโฆษณาเป็นสปอนเซอร์กับ Google AdSense นั่นเองถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขออภัยไว้ด้วยอันนี้อธิบายตามความเข้าใจมันก็คือเอาไว้รับค่าโฆษณาในการที่เราได้รับชมรายละเอียดหรือว่าชมรายการของเรานั่นเองครับมันก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะบางทีโฆษณารายได้ก็แตกต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆจริงๆครับก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์มากกว่า 1,000 ไลค์นะครับผมจะกลับมาเปิดเผยว่า 100,000 วิวได้เงินเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับทั้งผู้สนับสนุน ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนนะครับ ผมคงไม่มีโอกาสได้เปิดจดหมายจาก Google AdSense นะครับ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนนะครับ ช่วยให้กำลังใจด้วยกันไปตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ใครที่กดกระดิ่งหรือกดติดตามไว้แล้วนะครับ ก็อยากให้กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วย อย่างน้อยเข้ามาแวะดูกันบ้างครับ หลังจากที่ อาจจะมีเนื้อหาที่คุณอาจจะไม่สนใจ หรืออาจสนใจน้อยๆ แต่ก็รับรองครับ สนุกแน่นอน ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ